เอามื้อนี้ก็สิพาไปแย่ไข่มดแดง พ่อใหญ่นี่ก็จักเบิกบานมาได้ไส ย่างไปก็เราก็ย้อนใส่โอ้ย โอ้ยไอ้ตายตายตายหามัน โอ้ย ก็บ่บอกว่าไม่มีหลุมไว้ว่าซั่น อันนี้ก็โอ้ยหาไข่มดแดงไปแล้วหาห้างมดแดงว่าซั่น ทางปุ่นก็เอื้อนถามแล้ว ไปไสพ่อใหญ่ทางนั้นว่าซั่น โอ้ยลังมีลังเบิงอยู่ว่าซั่นว้าย หามัน โอ้จอบกันเว้ย เบิ่งกันนะหมอนั่นก็สิเหี่ยวคือกันกับกูนี่ล่ะเบิ่งทรง จาดมาคักๆก่อนว่าซั่น พ่อใหญ่นี่ก็ ว่าจะจ้าว่าซั่น ว้าย โอ้แง่มดแดงแล้วก็เอาถุงมาใส่เอา บอกถุงขาดย้อนไปเอาไหมเจ้าย้อนเอาไปเอาแล้วก็ย้อนใส่โอ้ย มันคนละย้อนเด้อ มันก็เลี้ยวเลยเห็นทางมดแดงแล้ววันนี้ พ่อใหญ่นี่ก็โอ้ แต่ลีลาอยู่เอาถุงนั่นถุงนี่อยู่ พ่อใหญ่นี่สิเอาปลาเดี๋ยว ส่วนวิธีเอาไข่มดแดงคนว่า เบิ่งเบิ่งเฮ็ดมันคักๆมันก่อนนะ แล้วก็หยุมแล้วว่าซั่น เนี่ย นี่ไปใส่ว่าซั่น ย่านแม่ภาษามดแดงซื่อมันเอ๊ะว่าซั่นเอ๊ะโอ้ยกูบ่ได้หยุมมันคือกันวะโอ้ย เอาเบิ่งเบิ่ง ภาษามดแดงนี่ เอาใส่ทั้งสองก็ได้ตัวว่าซั่นเบิ่งเบิ่ง โอ้ นี่ ภาษามดแดงซื่ออ้าย หามัน โอ้ กัดหดงามดากด้วยว่าซั่น เอาไปว่าซั่นภาษาหยุมห้างมดแดงซื่อโอ้สิไปยากหยังพุ่นวะ โอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะว่าซั่นเอ๊ะเก่าแล้วกัดไปว่าซั่นว้าย หามัน กัดหดไปกันไว้ซั่น ไปนิ้วกันนี่ละโอ้ หามัน พอแล้วเมื่อก่อน จะขั้นอันใหม่อันเก่าว่าซั่น พ่อใหญ่สายันก็เอ๊ะว่าซั่นโอ้ย งูจักหม่องมันวะว่าซั่น โอ้นี่ อย่าลืมกดติดตามช่องจารย์ส้มห่อกลับบ้านนะ